นี่นี่
เออกำขาก่อนได้จังหับเด้อผู้หับกัน
นี่ จับขาเลย
กำขาหับ
เดี๋ยวเหงาตัวไปตัวใหม่แล้วจับเลยพูด ขายตัวพันเขาไม่กี่ตัวไป
เอาลัดไปเด้อคุณ
จับได้กะวันในหมู ขายตัวพันเขาบ่ต่อจังเลย
ยังไงคะ
พูด อืม
ยกละ
ก็ตันหมูตันนี่เนาะ
ไม่หรืออย่างเดียว
แม่
อ้วนมาครับอ้วนไหมเนาะ
อ้วนอยู่
สิกระโดด
อ้วน ตัวละพันเขาไม่ต่อเจ้าอีต่อเขาอย่างไรเจ้า
เอาไป เดี๋ยวเราใครมันจะหน่อยเนาะ
เฮ้ยตัวละพันหางใครไหนเจ้าไป
แบบนี้บ่หนัก
ปิดท้ายเขาว่านี่อุดเอาลูกหู้นี่
จังปิดให้
เออมัดไว้ปิดท้ายไปอัดไว้เลยดึง
ฟังเด้อ
เดี๋ยวพ่อเพชรเลยมัดเสือกเขาดี
เบ้าได้น่ะจังเอาคางที่บ่ได้อันนั้นมาใส่ไทยให้พ่อพ่อว่าเพิ่นได้เห็นหมาเนาะตอมเนาะ
เอาแมวมวยช่วยจะพามเลย
เดี๋ยวไปซื้อขอนมันน้ำ
อืม
โอ้ย
มันโดดรถลง
พ่อที่ไหนเพิ่นเอาไปเลี้ยง
นะมันโดดรถลงเลย
บ่ทันมันปานนั้น
ขอน มาเขาไปซักก่อน